มีด ถ้าไม่หมั่นลับก็ทื่อไร้ความคม ถ้าลับจนคมดีแล้วแต่ไม่ได้เอาไปใช้งาน มีไว้แค่อวดแค่โชว์ ก็ไร้ซึ่งประโยชน์ เช่นเดียวกันกับผู้ที่ฝึกศึกษาธรรม รู้ธรรมะมากมาย แต่ไม่ได้เอามาใช้กับสถานการณ์จริง ก็ไร้ซึ่งประโยชน์ มันจึงกลายเป็นคนความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด เพราะคอยแต่จะหลบหลีกหนีปัญหาที่มากระทบใจ ในเมื่อเราศึกษาเรียนรู้ธรรมะด้วยสติปัญญา ก็ต้องพร้อมเจอบททดสอบจากสถานการณ์จริง ด้วยสติด้วยปัญญาหาใช่แก้ไขด้วยกำลังและอารมณ์ไม่ หรือหลบเลี่ยงปัญหาต่างๆ ปัญหาซึ่งหน้านี่แหละ คือบททดสอบใจเราชั้นดี ว่าเราจะมีขันติความอดทนแค่ไหน ในการใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหานั้นๆ พระพุทธเจ้าบรมครูของเรา เมื่อท่านเจอปัญหาซึ่งหน้า ท่านไม่เคยหลบเลี่ยงหนีไปไหน หรือโกรธผู้ใดเลย ท่านมีแต่ยิ้มฟังคำที่เขาด่า เขากล่าวหาท่าน ท่านนิ่ง ท่านยิ้ม แล้วใช้สติปัญญา แก้ไขปัญหาได้เสมอ